ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศเดินทางผ่านห้วงเวลาและจักรวาลต่างๆสำรวจสถานที่ที่เหมาะกับชีวิตของฉันในสัปดาห์นี้สิ่งมีชีวิตสามารถสื่อสารกันได้วันนี้ฉันมาที่ป่าและพบกับหมาแก่ สุนัขตัวนี้แก่มากและร่างกายไม่แข็งแรงอีกต่อไปแม้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นหมาที่กล้าหาญที่สุดในป่าแห่งนี้และมันไม่เคยก้มหัวให้สัตว์ร้ายตัวใดแต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของมันก็ค่อยๆแก่ละงอและไม่สามารถล่าสัตว์ได้อย่างกล้าหาญเหมือนตอนยังเด็กหมาแก่เจอหมูป่าตัวใหญ่หมาแก่ยังคงรักษาจิตวิญญาณที่กล้าหาญในวัยเยาว์ของมันและกัดหูของหมูป่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากฟันของมันแก่แล้วและไม่สามารถกัดได้อย่างมั่นคงในที่สุดหมูป่าก็หนีไปได้ สุนัขล่าเนื้อตัวเก่ารู้สึกผิดหวังมากรู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่แข็งแรงเหมือนตอนที่ยังเด็กอีกต่อไปแล้วพูดว่าจิตวิญญาณที่กล้าหาญของฉันก็เหมือนกับตอนที่ฉันยังเด็กแต่ฉันไม่สามารถต้านทานกฎของธรรมชาติได้และร่างกายของข้าพเจ้าก็แก่ไปตามกาลเวลา ข้าพเจ้าฟังถ้อยคำของหมาแก่แล้วเข้าใจว่าชีวิตความแก่ความเจ็บไข้และความตายเป็นกฎที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนหมาแก่ไม่อาจหลีกเลี่ยงความแก่ของฟันได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากสุนัขตัวเก่าก็คือการหยุดให้ถูกเวลาถนอมทุกสิ่งที่เรามีในตอนนี้และรู้สึกขอบคุณสำหรับเวลาปัจจุบันเพื่อเราจะได้มีความสุขกับชีวิตใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์มากขึ้นและใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้น ขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป